เออแต่อันเนี้ยพอเราคิดว่าเออมันไม่แพงเราก็ใช้มันเต็มที่พอใช้เต็มที่โอ้เออมันทำได้เนาะอะไรแบบเนี้ย งานที่ใช้เขาอ่ะเขาก็สำคัญหมดพี่ก็แบบเป็นลูกรักอยู่นะ <laughs> ไม่มีเขาก็อยู่ยาก <laughs> สำคัญว่าเวลาที่มีปัญหาแล้วเราติดต่อง่ายไหมสะดวกไหมอะไรมีไหมอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือสำคัญมากอันเนี้ยเป็น point เป็นจุดสำคัญที่ทำให้พี่เลือกเคไลออน พี่ชื่อสุนัยกาสมศรีนะชื่อเล่นเรียกพี่น้องได้เมื่อก่อนพี่น้องก็คือจะทำงานโรงงานอะไรเงี้ยนะเป็นเป็นงานประจำแล้วก็เห็นเขาประกาศขายที่นะก็มาซื้อที่อยู่ที่จันทร์ที่จันทบุรีไม่มีญาติพี่น้องไม่มีอะไรอยู่ที่นี่ก็เป็นซื้อเหมือนเป็นที่ว่างเปล่าเนาะแล้วก็มาทำสวนเราไม่ใช่สวนใหญ่นะสวนเล็กๆเราก็ต้องแบบ ทำไปเรียนรู้ไปด้วยประกอบกับเรียนจบกันทางสายช่างอะไรเงี้ยเราก็จะมีความรู้เรื่องเครื่องมือมันเราต้องหาเครื่องทุ่นแรงมาช่วยไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ หรือว่ายานพาหนะรถยนต์ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรอะไรพวกนี้เราก็จะมีตัวช่วยหน่อย ตอนนั้นเอามาช่วยงานเลยเพราะตอนนั้นน่ะสามีพี่น้องเนี่ยเขาลาออกมาก่อนแต่ตัวพี่น้องยังทำงานประจำอยู่เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่คนเดียวแล้วก็บ้านก็อยู่ตรงนี้สวนก็อยู่ตรงนี้หมาก็ต้องเลี้ยงแมวก็ต้องเลี้ยงอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่มีเวลามัวแต่เดินไปมาทำนู่นทำนี่คือไม่ได้เลยนะเหนื่อยมากหมดแรงคือต้องเอาเดี๋ยวใส่ปุ๋ยเดี๋ยวรดน้ำอะไรเงี้ยมันก็ต้องขับวนไปอะไรเงี้ยก็คือก็ใช้รถก็ช่วยแล้วก็พอใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยก็ต้องใช้เราก็พ่นยาพ่นปุ๋ยเราก็ใช้มันมาเป็นตัวช่วยตัวลากอะไรแบบเนี้ยเออมันก็ประหยัดนะประหยัดที่ว่าเราไม่ต้องไปจ้างคนก็ทำเองอะไรเงี้ย แปดปีพี่ใช้สมบุกสมบันมากเลยนะพี่น้อง ใช้ทุกอย่างคืออย่างตัวซานต้าเนี่ยโครงมันจะดีข้างหน้าก็ใส่วางปุ๋ยเนาะห้าสิบกิโลข้างหลังหนึ่งลูกข้างหน้าหนึ่งลูกแล้วก็ตรงขาเหยียบไปอย่างละลูกก็อยู่คนเดียวเพื่อไม่ต้องมาวนกลับไปกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าซอกเข้าซอยเนี่ยซานต้าตัวเนี้ยมันสะดวกบางทีอ่ะเออรูปร่างของสวนอ่ะเข้าซอกเข้าซอยที่มันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมไงบางบางซอยนะมันแคบมาก ถ้าเราใช้รถที่ขนาดใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไม่ได้อะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือเข้าได้สะดวกอย่างเราตรวจน้ำใช่ไหมแต่ละโคกว่าน้ำมันไหลไหมอะไรพวกนี้ใช่ไหมถ้ามันไม่ไหลเราก็คือขึ้นลงจากรถเออมันมันไม่ใหญ่มากไงมันก็ไม่เมื่อยพี่น้องก็ไม่เมื่อยเพราะเราไม่ใช่คนตัวสูงตัวอะไรอย่างเงี้ยตัวเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยเอออเนกประสงค์ขับรถเอาขนขยะไปทิ้งนะปากซอยอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วยคือใช้ใช้อยู่ตลอดเวลาคือใช้มันทั้งกลางวันกลางคืนเมื่อแปดปีนี้พี่ใช้แบบโหดใช้ลากรถตัดหญ้าตัดไปแล้วมันจมอ่ะมันจมดินบางทีนะก็ใช้มันลากรถตัดหญ้าด้วยหนักมากลากจนไอ้คานมันยุบแบบคือใช้โอเวอร์ โอเวอร์เกินกำลังมันอะ <laughs> ใช่ ตัวนี้รุ่นใหม่กว่าไหม <laughs> แล้วก็ น่าจะมันขนาดก็กำลังพี่ว่ามันกำลังพอดีเนาะมัน มันสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้อเนกประสงค์บางทีเราซื้อใหญ่เกินไปนะมันก็ลากอย่างเดียวหรือว่าอะไรอย่างเดียวอะไรเงี้ยบางทีเราเข้าซอกเข้าซอยเราใช้รถตรวจการหรือว่าเป็นลักษณะที่เราเข้าไปตรวจการหมายถึงขึ้นรถลงจากรถบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สะดวกแต่คันนี้คือสะดวกมากชอบความสะดวกบางทีเราเราพี่ก็ดูแบรนด์อื่นเนาะแต่ว่าตัดสินใจเลือกตัวเนี้ยเพราะว่าเราเคยใช้ของของไอ้ตัวซันต้าที่แบบ เจ็ดแปด ปีตัวเก่านี่เนาะ แล้วก็มันติดต่อง่ายเวลามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ยมีหนึ่งพี่ไปดูพี่ก็รู้ว่าเขามีโรงงานอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็มีโรงประกอบเนี่ยเออเราก็ติดต่อง่ายไม่ยากแบบรถมีปัญหาเนี่ยโทรไปก็จะมีมีทางทีมช่างอาจารย์เนี่ยให้คำปรึกษาโทรไปสายไม่ว่างเขาก็จะโทรกลับมาโอ้โหให้คำแนะนำเยอะมากยาวมากอะไรแบบนี้ หนึ่งพี่ก็ไม่ต้องเดินไปเดินมางานเร็วขึ้นไม่ต้องจ้างคน เราทำได้เองอย่างสมมุติว่าในช่วงที่เราตัดเขาเรียกแต่งกิ่งทุเรียนเนาะเราก็จะจ้างคนเข้ามาเขาก็แต่งกิ่งเขาแต่งกิ่งแต่เขาจะกิ่งมันจะเยอะมากเลยนะกิ่งที่แบบมันมันมันไม่โอเคแล้วเงี้ยมันจะกองอยู่รอบต้นอะไรอย่างงี้เลยนะเยอะกองอยู่รอบโคก ไม่งั้นเราคือถ้าไม่มีรถไม่เพื่อมาพ่วงตัวใช้ตัวพ่วงแล้วก็ลาก เราก็คือไม่ต้องลากทีละกิ่งเอาไปทิ้งเองอะไรแบบนี้แต่นี่ก็คือยกใส่ยกใส่แล้วก็ลากไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ต้องจ้างคนเพิ่มในส่วนตรงนี้มันก็ประหยัดพี่จริงๆอ่ะพี่ไม่ได้ไม่ได้เลือกอะไรเยอะพี่ก็เชื่อเชื่อใจในแบรนด์ของเขานะเพราะว่าพี่ก็ใช้มาคันหนึ่งแล้วใช่ไหมเจ็ดแปดปีเนี่ยมันก็นานพอที่พี่จะรู้ว่าเอ้ยรถมันมีปัญสำคัญคือเรื่องหลังการขายอ่ะเออพี่พี่พอใจตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นพอหลังจากนั้นน่ะ พี่ก็ไม่ได้พี่ก็ไว้ใจคือรถอ่ะ ไม่ใช่มันไม่มีปัญหานะยี่ห้อไหนมันก็มีแหละ เออมันมีปัญหาหมดแหละแต่สำคัญว่าเวลาที่มีปัญหาแล้วเราติดต่อง่ายไหมสะดวกไหมอะไรมีไหมอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือสำคัญมากอันเนี้ยเป็น point เป็นจุดสำคัญที่ทำให้พี่เลือกเคไลออน ทั้งๆที่จริงๆพี่ก็มียี่ห้ออื่นอีกนะที่สเปคสูงกว่าเนี้ยพี่ซื้อแพงกว่าเนี้ยแต่ โอ้พี่ตอนนั้นพี่รออะไรเป็นเดือนเลยนะ <laughs> พี่เอามาลากถังที่แบบมันมีขนาดใหญ่มากอะไรเงี้ยมันก็เป็น เป็นเป็นแบรนด์ที่ดังกว่าอะไรแบบนี้แหละแต่ว่า โอ้โหแบบรอนานโคตรอะรถอะไรที่ใช้ในการเกษตรนะเป็นรถที่สมบุกสมบันยังไงมันต้องมีเสียมีจุกจิกอะไรตามมาเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่อง service สำคัญมากซึ่งตรงเนี้ยเหมือนเคแล้วมันตอบโจทย์พี่ได้ ความคุ้มค่าคือเวลา พี่ได้เวลาในการทำงานเพิ่มขึ้น มันทำเร็วขึ้น อย่างไม่เอายกง่ายๆอย่างเรื่องการให้น้ำเนี่ยคิดดูสิถ้าพี่เดิน เราให้น้ำสัก แต่ละประตูน้ำประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีอะบางทีนะพี่เดินแต่ละโคก <laughs> ยังไม่ทันเสร็จเลยแล้วเราจะต้องไปเปลี่ยนประตูอันเก่าก็ยังไม่เสร็จแต่อันนี้เราก็วิ่งไปปุ๊บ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 เออถ้าอันไหนไม่ดีเราก็ลงไปซ่อมปุ๊บก็ขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยอืมก็จบคือทำให้เรามีเวลาไปทำงานอื่นต่อได้อีก ได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น เป็นราคาที่ ที่จับต้องได้เทียบกับการใช้งานนะเออ อย่างบางยี่ห้อมันอาจจะแบบ เป็นแบรนด์ที่ดังบอกโอ๊ยใช้ทนใช้อึดใช้ดีแต่บางทีมันก็เป็นรถที่เป็นแบบสำหรับท่องเที่ยวพี่น้องว่ามันก็แพงนะพอท่องเที่ยวพอมันดีนะเราก็ไม่กล้ามาใช้มากนะกลัวมันพังแต่เนี้ยพอเราคิดว่าเออมันไม่แพงเราก็ใช้มันเต็มที่พอใช้เต็มที่เออมันทำได้เนาะอะไรแบบนี้บางทีเราตัดต้นไม้ใหญ่เมื่อก่อนนะมีต้นต้นไม้ใหญ่เราก็เอามันไปลากซึ่งลำพังคนเดียวเราทำไม่ได้หรอกแต่มันก็ช่วยเราอะไรแบบนี้ทุกงานที่ใช้เขาอ่ะเขาก็สำคัญหมดพี่ก็แบบเป็นลูกรักอยู่นะ <laughs> ไม่มีเขาก็อยู่ยาก <laughs> แต่เราบอกว่าเหมือนแบบว่าก็ลองดู เอ่อมาใช้ดูมันช่วยช่วยทุ่นแรงได้มากจริงๆมันทำให้เราสามารถทำงานบางอย่างที่คนคนเดียวทำไม่ได้เราก็ทำได้หรือว่าคนจำนวนน้อยทำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันทำได้แล้วก็รถพวกเนี้ยรถในการเกษตรอ่ะมันเสียบ่อยเพราะฉะนั้นเวลาที่จะเลือกซื้อหรืออะไรเนี้ยก็ให้เลือกที่ service ด้วย หลังการหลังหลังการขายที่ซื้อมาแล้วบางทีซื้อแบรนด์ดีๆก็จริงเขาบอกว่ามันไม่เสียนี่มันมันเป็นไปไม่ได้นะที่มันจะไม่มีเสียไม่มีซ่อมรถเอามาใช้งานทุกไม่ทุกอย่างยังไงก็เสียยังไงก็ซ่อมเพราะฉะนั้น การ บริการหลังการขายสำคัญมากอันเนี้ยเราก็พี่ก็ดูเยอะนะแต่เนี่ยเคไลออนเนี่ยพี่พี่ประทับใจมาก อืม